เออ อยากให้มันไหล
กะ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 
ไอ้เหี้ยมวยมา
ปัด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 เปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้ว
เนี่ยปลอมตัวมาแล้วนะครับ <laughs> ปลอมตัวแบบว่าเป็น pro player นะมาแบกคนดัง TikTok นะครับ จะเป็นยังไงก็ รอไปติดตามนะครับผมในคลิปได้เลยนะ
เนี่ยคุณได้ดูของคลิปคนนี้แล้วใช่ไหมใช่ตามที่ผมแจก <laughs> งั้นก็เรามาดูเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมมาแบกบ้างแล้วกันไปดูกันเลย
กลับมาตอนไหนอะ
นานละ
เอ้ยมวยมวยอยู่ในนี้มวยอยู่ในนี้
โอ้
มวยอยู่ใน
แรงโคตร
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ยิงกูนัดเดียวนะเนี่ย
อะไรวะโดนอะไรไปวะ
ไม่โอยิงนัดเดียว
กูโดนมวยเตะช็อตเดียว เอามันนี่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  ไอ้นี่ก็ได้
ตัวนี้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 
โอ
โอ้โหฟิกหมดเลย
้
เฮ้ยทำไมมันไม่ตื่นกันเลยจังวะออกจากห้องไว้
ดิ เดี๋ยวมันต่อยอ่ะ เออพิกซี่ล็อกสตาร์จำไปดิเอ้ยกำลังไป
มวยจะแตก ฟิกอีกแล้วฟิกหมด
ฟิกหมด
ลาดอย่างสวย
เออ เล่นเงินมาเฮ้ย
ลาดอย่างสวย อะไรใครทำอะไรเพื่อนกูนี่กูตันหมดเอาดิบอกแล้วมันแก้เป็นไง เชื่อกูไหมมันแก้ บอกแล้วมันแก้มากๆรวยฟิกกันเลยไง
ไปไปไปเปิด
ตานป้อมด้วยเอา แม่งยัดกูทุก skill เลยชิบหาย
บัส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 
ถ้าเวลสี่อะได้หมดอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเวลสี่แล้วเข้าได้เข้าได้
เฮ้ยมันเออดีมาก อย่าให้มันไหลเชียวนะ
กะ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 
ไอ้เหี้ยมวยมวยมวยเพื่อนเพื่อนกูอยู่นี่กูอยู่นี่ทุกคน ฉันอยู่ตรงนี้
เข้าล่าง แปะ ไอ้ลาบ ยืนว้าวให้มันต่อย อันนี้พลิกหมดแล้วนะ
เดี๋ยวไอ้ซีโน่มาซีโน่มา
เก็บอันติไว้รอแก้บัตเลยเนี่ย จะถมก็บอกเพื่อนกำลังเข้า ถอยถอยถอย
เอาเยอะเอาเยอะ
บัตรขึ้น ปัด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 หมดปัดหมด
เฮ้ยมวยมันจะเอากู
ตันไปเลยแล้วตันไปเลย
ถ้าฟอร์เรนเหรอฟอร์เรนเอาเยอะโคตร
บัตรอยู่บน โอเมก้าผู้ทำลายวงไฟ
เฮ้ย
ไวโอได้นะ
ไว โอแน่ ไวโอไหม โอ้ย นี่เกินไม่ใช่
อยากโถมวะเอาปะ
มันเนี่ยเมดมาละ
ไม่มีพาสซีฟว่ะแม่งสีป้อม ยังไงมัวอยู่ล่างสอง บัตรหาย
มวยมันไม่เห็น
บัตรอยู่ล่างบัตรอยู่ล่างสามคลิปยังไม่เข้า ถ้าจะโถมบอกตันป้อมให้ได้
Okay.
บัตรกำลังอยู่บัตรอยู่กลาง ขึ้นมาปะวะ รีบเคลียร์คลิปเลย
เมดอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ
เอออยู่นี่
อยู่นี่ไปไปเอาไอ้เหี้ยมวยหาย
ได้ไปโอได้ไปโอ
เอา
แล้วกูเปิดเกาะทำไมเนี่ยลั่น
เฮ้ยไอ้นี่มันอันตีแล้ว
นี่ตันแล้วตันแล้วเอาตันแล้วเอา
ปัดไหลไม่ไหลแล้ว บัตรเมฆไปดิ
ไวโอกำลังเข้ากลางนะ บัตโดด ซีเนียลอยู่นี่ ยังไงสิซีเนียลป่ะซีเนียลตัวเดียว ตาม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 บุ๊บ เอ้ย
ไม่ถึง
หนีว่ะ
นะ
รอพาสซีฟแป๊บนึงถมป้อมอย่าให้คลิปตายอย่าให้คลิปตายอย่าให้คลิปตาย
โอ้
ปัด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 เปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้ว
แล้วมันไปแล้วตามก็
กลับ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 
ไอ้เหี้ยมวยมาชิบหายแล้วกู
ไม่กลับดีๆเลยไอ้บังคับ
กำลังไป
มันตีแล้วซีเนียล ปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว
หนัวโพด
สลับใช่ไหม แม่กลับก่อนนะ
โอ้น่าจะมาเอาไวโออะ
มาตีกูบอเข้า
รอเวฟต่อไปเลย
เฮ้ยโห บอสออกโบเคน กูยิ้มเลยอย่างเงี้ยอย่างชอบเลยถั่วเปล่า มีคุณได้บิดปะไม่มี
มี
มีใช่ไหมเอาตันป้อมให้เข้านะ
โอ้ไอ้เหี้ยสองมาครึ่งหลอด
เตรียมตัวเข้าเอ้ยเข้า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 
ไป ไม่ทันแล้วเพื่อน
ตันป้อมตันป้อมตันป้อม
ต่อไป
เอาเอง
ไอ้มวยมาปะ
ไม่มาไม่มาเอาเลยตีเลยตีเลยโซนให้ อยู่โอเมก้าตีป้อมแรกปั๊บ
ตัวพุ่งตรงนั้นอะเห็นปะ ที่ มัน
ไม่มีเฮ้ยมี เกาะมีเกาะ ใต้กลาง ไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วต่อยไม่เจ็บ มีเปิดเกาะให้เพื่อนเพื่อนหนีมาบักหำ
เฮ้ยตัวมันไม่อยู่นะมัน
ชัดดาวชัดดาว ตันตันตัน เอาต่อเปล่าปับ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 
ที่มวยอติละ
เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยบัตรไฟมามาดิตัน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 
เพื่อน
อีกทีซี่ยกสวย นั่นแหละนั่นแหละยกไปโอยกไปโอไม่ถึง เหมือนถ้ามีพันดินนะบอกเลยตายแล้วไปโออะ <laughs> อยากได้ฟ้า
โอ้
ให้เปล่าวะ มันจะให้นะ
ตีเลยเอาเลย มันให้วะ ผิว
บอกเลยว่าโอเมก้าฟ้าเอ้ยโอเมก้ามีปั๊บฟ้านี่เถื่อนตัวหนึ่ง วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เปิดกล่องให้เพื่อน เดี๋ยวมาเพื่อน ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นปัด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 
โอ้ เอ้ยมันควรจะได้สามตัวเปล่าวะ หรือ ซีเนียร์คน
ดูไปโอดิยัดทุก skill เลือดกูไม่ลดเลย
ไอ้มวยนี่มันต่อยได้ต่อยเลยวะพี่
เพื่อนตีดาร์กอยู่ เอาให้เพื่อนเลย
อะไรวะ
หลังจากป่าแบกคอนต้นมาตั้งนานแม่งกูได้กลับเมนกูแล้วที เอาป่ะ
เอา มันโดดกู
โดดดิมาดิทำอะไรเพื่อนกูได้ป่ะวะ มีตานมีเกาะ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 เอาตานแล้วเอา ทำอะไรไม่ได้หรอกใครทำอะไรเพื่อนกูไม่ได้หรอก ทำไมทำอะไรเพื่อนกูได้ป่ะ ก็เข้ามาดิ เก่งแค่นี้ก็เข้ามาดิ ตันให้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 
กูไม่กล้าเข้าเดี๋ยวไอ้เนี่ยโดดแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
อื้อหื
ตันให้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 ตันแหละไป
อ ปะ เกมจบเกมจะจบแล้วเรามาพูดถึงการแบบนี้
เราจบเกม บอกแล้วโอเมก้ามันแก้บัตรได้แบบ300%จริงๆนะ เนี่ยมันทำเพี้ยอะไรไม่ได้เลยดูดิ MVP ตานี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับทุกคน
เออเอ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนไอ้นี่แป๊บนึงเปลี่ยนไปคอในอีกเครื่องนึงก่อน
เอ้า
เดี๋ยวดึกด้วย
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้อ่ะเฮ้ย